Harley-Davidson Road Glide Snake Venom นะครับผม EP 2 แล้วมาแต่ง Stage 2 นะ S&S 465G ติดไฟโชว์บริเวณเครื่องยนต์นะครับของยี่ห้อ Zero นะครับควบคุมผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้นะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการรีวิวสินค้าและบริการต่างๆภายในร้าน Benzol Cycle ของเราครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่กับคันนี้เลยครับผม Harley-Davidson Road Glide Snake Venom นะครับผมเป็นสีพิเศษนะครับสำหรับปี 21 นะฮะแล้วก็ครั้งนี้เป็นการทำคลิปรถคันนี้เป็น EP 2 แล้วนะครับใน EP แรกเนี่ยเราก็ได้ทำเรื่องของการตกแต่งไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฮนด์เรื่องของกรองอากาศโช้คหลังนะครับแล้วก็การแต่ง Stage 1นะครับวันนี้รถคันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางเรานะครับต้องขอขอบคุณพี่ก๊อฟนะครับที่ไว้ใจในการให้บริการนะครับของร้านเราเลือกนำรถเข้ามาติดตั้งของแต่งกับเราเนี่ยทั้งคันเลยเรียกได้ว่าคันนี้นี่ทำที่ร้านทั้งคันจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้สำคัญมากเลยคันนี้มาแต่ง Stage 2นะครับด้วยชุด cam S&S 465G นะครับเป็น full set นะครับพร้อมปั๊มและก็เพจทุกอย่าง เดี๋ยวขั้นตอนการทำงานของเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ มาถึงอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่เราจะทำการเปลี่ยนกันในวันนี้นะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านขวามือของผมนี้นะครับก็คือชุด cam ที่เป็น full set นะครับมีคำถามมากมายนะครับว่าเกี่ยวกับการเปลี่ยน cam เนี่ยมันควรจะต้องเปลี่ยนชิ้นไหนบ้างมีเซตเล็กเซตใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูกันเลยดีกว่าครับคือพระเอกของเราที่เราจะทำการเปลี่ยนในวันนี้นะครับนี่ก็คือ cam 465 เป็นรหัส G นะครับรหัส G ก็คือเป็นเกียร์ cam ในรหัส G ก็จะมีชุดตัวนี้มาให้ด้วยของเดิมที่ติดรถมาเนี่ยมันเป็นชุดโซ่ขับนะครับซึ่งโซ่เนี่ยมันก็มีอายุการใช้งานนะค่า tolerance ของโซ่กับเฟืองเนี่ยโซ่มันมีค่า tolerance ที่สูงกว่านะครับตัวเฟืองเนี่ยมันขบกันได้สนิทมากกว่านะครับที่เห็นกันอยู่นี่ก็จะมี cam push rod ของรถ M8 เนี่ยเป็นเครื่องใหม่ๆเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำการถอดถึงฝา เพื่อเปลี่ยน cam นะครับใช้การตัด push rod เดิมเปลี่ยนเป็น adjust push rod ก็คือเป็น push rod ที่สามารถปรับได้ตัวนี้ก็มีให้เลือกทั้งสีโครมสีดำนะครับด้านนี้ก็จะมีตัว taper กับตัวล็อก taper นะครับอีกหนึ่งชิ้นที่แนะนำว่าควรจะต้องเปลี่ยนก็คือตัวนี้ครับตัวล็อก taper ของเดิมเนี่ยที่อยู่ในรถเนี่ยมันเป็นวัสดุเหมือนวัสดุ composite นะครับเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แข็งแรงขึ้นนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับด้านนี้ก็จะเป็นตัวปั๊มกับเพจนะครับในปี 21 เนี่ยเขาบอกว่าได้มีการอัปเกรดปั๊มเดิมของตัวรถเนี่ยให้มีแรงดันสูงขึ้น สำหรับ cam ของ S&S เนี่ยครับมันก็จะมี 2 เบอร์หลักๆที่นิยมใช้กันคือ 465G ที่เป็น Torque Cam แล้วก็ 475G ที่เป็น Power Cam นะครับแล้วก็ตัว cam เนี่ยมี 2 แบบคือแบบที่ 1 คือรหัสลงท้ายด้วยตัว C นะครับ 465C หรือ 475C เนี่ยก็จะเป็นChain Drive นะครับหรือเป็น cam ระบบโซ่เดี๋ยวเราขึ้นภาพไปชมว่าระบบโซ่มันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตัวที่เห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับเป็น cam รหัส G นะครับหรือ 465G นั่นเองก็คือจะมาพร้อมกับชุดเฟืองตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกในการเลือกใช้งานนะครับเพราะว่าราคาของทั้ง2ตัวนี้ก็แตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าสะดวกใช้งานในรหัสไหนสามารถเลือกได้ตามใจชอบได้เลยครับ
มีคำถามจากลูกค้าเข้ามาครับว่าลูกค้าใส่ เป็นตัว C อยู่เป็นโซ่อยู่เนี่ย แล้วเห็นเราทำคลิปมาแล้วปุ๊บแล้วอยากได้เป็นเกียร์เปลี่ยนได้ไหมพี่นัท
เปลี่ยนไม่ได้ครับถ้าเปลี่ยนเนี่ย ต้องเปลี่ยนลูกแคมใหม่ทั้งลูกเลยชิ้นเนี้ยครับ ตรงช่วงหัวของแคมครับมันออกแบบมาให้ใช้งานได้กับรหัส C หรือรหัส G โดยเฉพาะครับอย่างเช่นตัวนี้ออกแบบมาสำหรับรหัส G ถ้าเกิดเป็นรหัส C มาใส่มันจะไม่สามารถสวมเข้าไปกับบริเวณหัวของแคมตรงนี้ได้นะครับ
ครับแล้วกลไกการทำงานมันไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ครับถึงมันจะเป็นแคมเบอร์เดียวกันแต่ว่าถ้ามันเป็นรหัส C ก็ต้องใช้เป็นระบบโซ่คือถ้าเกิดอยู่ดีๆลูกค้าจะเข้ามา
อยากได้แต่เฟืองเนี่ย
ไม่ได้
อยากได้แต่เฟืองเพื่อไปใส่แคมตัวเดิมที่มีอยู่แล้วไม่ได้นะครับคือต้องเปลี่ยนใหม่หมด
ไม่ได้ครับมันเข้ากันไม่ได้ ใช่ครับ ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนแคมของรถคันนี้นะครับแล้วนอกจากเปลี่ยนแคมนะครับเราก็ยังมีการติดตั้งไฟนะครับด้านหน้านี้ที่เห็นกันอยู่เลย นี่เป็นไงฮะ เท่เลยทีเดียว มองเห็นจากระยะไกลนะครับแล้วก็สว่างเหมาะสมกับการใช้งานมากนะครับถ้าเป็นรถที่ผลิตในโรงงานไทยนะครับจะเปลี่ยนไฟให้มีแสง daylight แบบคันนี้นี่เป็นแบบนี้นะครับที่เป็น daylight เนี่ยต้องใช้สายเป็นชุดแยกนะครับ ต่อเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับเพื่อเปลี่ยนระบบไฟเลี้ยวให้เป็นไฟเลี้ยวที่มี daylight นะครับ ไฟของบริเวณกระเป๋านะครับไฟตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นไฟบอกสถานะนะครับแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นต้นนี่นะครับเปิดไฟเลี้ยวไฟสีแดงก็จะกระพริบด้วยนะครับมีทีเด็ดอีกหนึ่งชิ้นนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับเรียกได้ว่าสวยงามซิ่งแน่นอนครับผม อีกหนึ่งจุดนะครับที่เจ๋งมากๆเลยสำหรับรถคันนี้นะครับก็เป็นการติดไฟโชว์บริเวณเครื่องยนต์นะครับของยี่ห้อซีโร่นะครับราคาก็ไม่ได้แพงมากด้วยอยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 16,000 บาทนะครับที่สำคัญควบคุมผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้นะครับแต่ผมลองเปิดให้ดู นี่ครับผมเปิดแล้วนะครับคือถ้าเกิดมันมืดกว่านี้เนี่ยตัวไฟเนี่ยมันก็จะสว่างขึ้นมามากกว่านี้อีกนะฮะอันนี้ผมจะลองเปลี่ยนแสงของตัวไฟนะครับเพราะว่าเนี่ยมันสามารถควบคุมได้ตามมือถือเลยมือถือของเรา นะครับ นอกจากเลือกเป็นแสงได้แล้วยังสามารถสั่งให้มันกระพริบได้ด้วย นะครับ นี่ สามารถเซตได้หลายแบบมากเลยนะครับมี setting ได้อีกเยอะเลยอันนี้ต้องลองเล่นกันดูนะครับที่เจ๋งมากๆสำหรับไฟตัวนี้นะครับเราสามารถเปิดเพลงในแอปพลิเคชันนี้ได้ก็มาถึงฟังก์ชันของการเปิดเพลงจากมือถือของเรานะครับแล้วก็ให้ตัวแสงไฟเนี่ย กระพริบตามจังหวะเสียงเพลงนะครับเลือกเข้าไปที่ Music Play แล้วเราก็เลือกเพลง นี่ครับ จะสังเกตได้ว่าไฟที่เครื่องเนี่ยจะกระพริบ นอกจากไฟที่กระพริบแล้วเรายังสามารถเลือกเปลี่ยนสีนะครับที่มันกระพริบได้ด้วยนะครับอย่างนี้ ผมเปลี่ยนเป็นสีแดง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว
ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวงานเปลี่ยน cam รวมถึงการติดไฟต่างๆของรถคันนี้นะครับถ้าเกิดชอบก็รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผู้ผลิตด้วยนะครับแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจสินค้าที่ติดตั้งในรถคันนี้นะครับทั้งหมดก็สามารถสอบถามราคาค่าติดตั้งกับทีมงานของเราได้เลยและที่สำคัญเลยก็ต้องขอขอบคุณพี่ก๊อฟนะครับที่ไว้ใจในงานให้บริการนะครับเลือกนำรถเข้ามา service หลายอย่างกับร้านเราเลยคือคันนี้เนี่ยทั้งคันเนี่ยทำที่ร้านเราหมดเลยนะครับ
ผมขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อของร้านเราไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับ Instagram Line Official นะครับYouTube Channel แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมผู้จัดทำคลิปด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนโหมดไฟหน่อยดีกว่า ให้มันกระพริบไม่ไปเลย สวยงามครับผม ก็วันนี้พวกผมต้องลาไปก่อนครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
มึงบอกว่าเปลี่ยนเนี่ย ถ้าเป็นเครื่อง Milwaukee 8หรือแม้กระทั่ง twin cam เนี่ย ถ้ารถยังอยู่ในสภาพใหม่เนี่ย ไม่มีเหตุผลเลยนะ ที่จะต้องไปเปิดฝา โดยเฉพาะ Milwaukee อ่ะมันมีเกี่ยวกับเรื่อง oil cooler เข้ามาเกี่ยวท่อมันเยอะ step แรกเลยนะ เอาแบบประหยัดเลยนะ ตัด push rod
อ๋อครับ
ตัด push rod ปุ๊บ เปลี่ยน cam ลูกเดียวเลยนะ ถ้าเป็น 465 นะ
ครับ
ก็เป็นขับเกียร์
ครับ ครับ
เอ้ยขับโซ่ chain
เป็นรหัส C
465C เออ อันเนี้ยก็จบละแต่อย่างหนึ่งเนี่ยที่ควรเปลี่ยนเลยตัวเนี้ยข้างในของฮาร์เลย์มันเป็นพวก composite มันเป็นพลาสติก ถ้าเปลี่ยนได้มันดีอันนี้เป็นอลูมิเนียม
อันนี้มันเป็นตัว ล็อก taper อันนี้เป็นตัว taper
ตัวนี้ใช่ตัวนี้มันเป็นตัวไกด์มัน
ครับ
เสร็จแล้วไอ้พวกเนี้ยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน
ครับ
ตัว lifter ตัวอะไรเงี้ย ทีนี้ step ต่อไปอ่ะเปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนเป็น 465G 475G อ่ะก็เปลี่ยนก็ใช้
ก็จะได้เป็น
ก็ซื้อเฟืองด้วย
ชุดเฟืองเพิ่มมา
ชุดเฟืองเพิ่มมาประเก็นนี่ควรเปลี่ยนยังไงก็ต้องเปลี่ยน มันงานมีปัญหาแล้วมันไม่จบไง
เจาะท่อ
ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้
คือน่ารักตรงไหนเอาปากกามาวง
ที่เธอไม่คิดจะบอก